สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวบีบ่าวอีสานอินดี้ครับ กะมาแนะนำแนวทางครับ สำหรับคนที่อยู่ไร่อยู่นาครับ อยู่สวนที่ห่างไกลจากไฟฟ้าครับผม สำหรับคนที่รู้แล้วก็โอเคนะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้เบิ่งครับ เป็นปั๊มไดโว ใส่ เขาเอิ้นว่าหยัง โซล่าปั๊มครับ ปั๊มไดโวแบบใส่โซลาร์เซลล์ครับ พลังงานอยู่ 24 โวลต์ครับผม ใส่แผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับพี่น้อง เอาเบิ่ง ต่อท่อไว้เรียบร้อยครับผม นี่เฮาเอาลงสาได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งพี่น้อง นี่เป็นโซล่าปั๊มครับผม โซล่าปั๊ม 24 โวลต์ครับผม เฮาต่อสายไฟมาจากแผง ใส่แค่แผงเดียวครับผม แผงโซลาร์เซลล์แผงใหญ่แผงเดียว แผงน่าจะเป็นหมู่ 38 โวลต์บ่ ถ้าผมจำบ่ผิดนะ นี่ครับ ใส่ เฮาก็จุ่มลงน้ำเลยครับ เป็นตัวนี้มันสิทนเด้อพี่น้อง ใส่ตัวนี้มันสิทนกว่ากันครับ เดี๋ยวผมจะจุ่มลงเลย นี่ จุ่มลงเลยพี่น้อง เฮาก็ต่อสายยางไปเลย ต้องการใส่หม่องใด พู้นต่อ สายยางนี่เป็นสายยาง PE ครับ สายยาง PE สายยางผ้าครับผม เดี๋ยวครับ ต่อยาวไปเลย เดี๋ยวผมจะเดินเครื่องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าน้ำสิไหลดีบ่ ตามไปดูครับผม นี่ผมต่อเบรกเกอร์แบบตรงนะครับพี่น้อง ผมใส่เบรกเกอร์ตัวเดียว เห็นบ่พี่น้อง นี่ ผมใส่เบรกเกอร์แค่ตัวเดียวครับ ใส่เบรกเกอร์ตัวเดียว แล้วเฮาต่อแบบตรงครับ บวกลบ เปิดแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพี่น้อง ใส่เบรกเกอร์ตัวเดียวเด้อพี่น้อง เฮ็ดแบบง่ายๆครับ ใส่เองครับ อยู่บ้านครับ ขนาดสายไฟก็นี่แหละครับ สายไฟตัวสีดำเฮานี่ ผมจำเบอร์มันบ่ได้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม หลังจากเปิดน้ำแล้วไหลดีบ่ ไปเด้อพี่น้อง ไปรับชมกันต่อไป ครับ ตอนนี้ปั๊มก็ทำงานแล้วครับผม ปั๊มเฮาก็เริ่มทำงานแล้ว ดูดน้ำจวกจวกจวกแล้วเห็นบ่ ต้องมัดให้มันแน่นไหม เด้อพี่น้อง ไหลไปแล้วครับ เอ้ย มึงครับ ไหลแฮงบ่ ผมต่อยาวด้วยนี่ มึงพาไปเบิ่ง ผมต่อยาวเฟื่อยเลยเด้ จากสาไปฮอดหัวนากะ 300 400 เมตรบ่ เด้อพี่น้องเด้อ มึงเอา น้ำกำลังเริ่มไหลมาครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปลายน้ำครับผม นี่แหละครับผม น้ำมาแล้วครับ มึงมันแรงบ่แรงครับพี่น้อง มึงเอา ให้มึงเห็นเนาะ แรงอยู่เด้ครับพี่น้อง แรงดีอยู่ นี่ก็เลยเฮ็ดข้อต่อต่อไปยาวเลยครับ นี่ครับพี่น้อง ไหลแรงบ่ บ่ได้เปลืองพลังงานน้ำมันเฮาเลยเด้ครับพี่น้อง ไฟฟ้าก็บ่ต้องใช้ครับ ใช้แผงตัวเดียวครับผม แผงไอ้โซลาร์เซลล์ตัวเดียว 450 วัตต์ แล้วผมเช็คกระแสไฟเข้ามันอยู่ประมาณ 49 โวลต์ครับ 49 โวลต์ เฮาก็ต่อตรงผ่านปั๊มโซลาร์ปั๊มเข้ามาใช้งานได้เลยครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลายน้ำนะครับ ว่าสิออกแฮงบ่ เดี๋ยวต่อท่อแป๊บครับผม นี่นะครับ หลังจากมาจากท่อ PE กลับมาเป็นท่อ PVC ครับ พี่น้องมึงเด้อ ระยะไกลเลยครับ พูน จากสามาไกลอยู่เลยพี่น้อง แรงดันปั๊มสบายครับ ว่าจะสิซื้อไปเฮ็ดปลูกผลไม้ เอ้ย ปลูกไอ้หยังนะ บักแตงโม แตงโม ถ้ามีสระนี่ สบายครับผม ปลูกผักได้สบายเลย ให้มึงพี่น้องว่าแรงดันน้ำมันสิแฮงปานใดครับ ไปชมครับผม มาแล้วครับพี่น้อง สำหรับน้ำปลายสายครับ นี่นะครับไหล ยกให้มึง ผมว่าโอเคอยู่เลยครับ สบายสบายเลย ปลูกหญ้าได้ ปลูกหญ้าแพงกูล่า ปลูกหญ้าหยังได้เลย ว่าจะปลูกผักผลไม้ หรือปลูกไอ้อิหยังนะ พวกสูบน้ำใส่อ้อยก็ได้ครับ ต่อสายยางยาวแหละครับ ระยะนี้ก็หลายร้อยเมตรอยู่เด้ครับ 300-400 เมตรพุ้นละมั้งนี่ โอเคแล้วครับพี่น้อง ถ้าสนใจก็เข้ามามึงได้เลยครับ ว่าเฮาใช้ปั๊มตัวใดครับ บ่ซั้นก็ไปมึงคลิปมึงหยังได้ จากผมได้เลย ใช้แผงโซลาร์เซลล์แค่ตัวเดียวครับ เทิงหลังคาเฮานี่ใช้แผงโซลาร์เซลล์ตัวเดียว ต่อตรงผ่านสวิตช์เบรกเกอร์ผ่านปั๊มเลยครับ แล้วยามแดดออกมาก็ใช้งานได้เลยครับผม ปั๊มตัวนี้ทนครับ รับประกันได้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องที่รับชมครับ ขอบคุณครับผม